คิดในแง่นั้นก็คือเพราะว่าเห็นทุกคนที่แบบว่าติดตามชมอยู่อะไรเงี้ยก็อยาก จะแบบว่าเห็นฟลุคกับพี่โอร้องคู่กันหรือว่า อยากให้พี่โอร้องเพลงด้วยเพราะพี่โอก็เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากนะครับอย่างจะเล่าให้ฟัง
ทุกคนนั่ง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 ไม่ต้องกล้องนี้ไม่ต้องถือนั่งเลยนั่ง
จำฉากที่ ชายหาดได้ไหมที่นั่งซบกัน
เป็นฉากที่แบบทุกคนแบบว่า เกรียวกราว
คือมันต้องถ่ายสองคัทนะครับคือคัทแรกอ่ะเป็นที่แบบเดินเดินมานั่งหน้ากลมอยู่อย่างนั้นอันนั้นคัทหนึ่ง อันหนึ่งนะครับก็คือก็จะมีกล้องเนี่ยถ่ายอยู่แบบตรงที่ฟุกกับพี่โอเล่นอยู่ คือตรงชายหาดอันที่สองก็คือ ที่เขาจะถ่ายที่ธงธงนะครับแล้วก็มีพี่เจ๋งแล้วก็แบบ มาเห็นฟุกอยู่แบบกับพี่โอไกลๆอย่างเงี้ย แล้วก็คือ ถ่ายของฟุกเสร็จแล้วทีนี้ก็มาถ่ายคัทที่สองต่อเขาก็ให้ฟุกอะนั่งซบต่อไป แล้ว ฟุกก็นั่งซบ ซบซบแล้วก็มันนานมากครับ
หลับเลยปะ
คือตอนช่วงแรกก็แบบว่าหันไปหันไปแล้วเขาก็ว่าไงแบบถ่ายอยู่ถ่ายอยู่หันมาทำไมอะไรเงี้ยก็เลยแบบนั่งซบไปซบไปทีนี้พี่โอก็เล่าว่าเนี่ยนะพี่แต่งเพลงด้วย เดี๋ยวว่า
อันนี้มันนอกซีนแล้วใช่ปะมันนอกซีนแล้วโอเคโอเค
ไม่ก็มันเบื่อไง ก็บอกเอ้ยจริงเหรอพี่แล้วหัวเราก็อยู่อย่างเงี้ยจริงเหรอพี่จริงเหรอพี่ เพราะว่า ฟุกก็แต่งเพลงเหมือนกันบอกเอ้ยจริงเหรอฟุกบอกเอ้ยไหนไหนพี่ลองร้องเพลงที่พี่แต่งหน่อยสิพี่ก็ เขาเป็นคนที่แบบว่า แต่งเพลงอ่ะ คืออย่างถ้าเกิดฟุกแต่งเพลงแล้วจะร้องให้ใครฟังเนี่ยฟุกอาจจะร้องเนื้อเลยใช่ไหมครับแต่พี่โอเขาจะแบบดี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  ขึ้นมาอีกแบบ ขึ้นมาแล้วก็มีแบบ มีบีดมีคือทุกอย่างมีไม่มีแล้วถ้าฟุกร้องก็แบบว่าเป็นเนื้อขึ้นมาเลย ก็แบบว่าโอเคสองห้องละ สามห้องละ แล้วก็มีเนื้อเพลงเข้ามา สรุปว่าโอเคช่วงแรกก็ฟังเพลงของพี่โอไปนะครับพอช่วงหลังๆเริ่มแบบต้องหาเพลงมาร้องแล้วก็ร้องคู่กัน ก็ร้องพอร้องแล้วคอยค่ำคืนนี้มีแต่
หวานได้อีกนี่ใครคิดบทไม่ต้องซ้อมไม่มีอะไรปะ
ไม่เพราะว่ามันนานมากมันนานมากแล้วพี่โออ่ะพี่โอเป็นคนที่ร้อง
มาก คือซบกันอยู่อย่างนั้นนะนะ
คู่สามคู่ห้านะครับเก่งมากแล้วก็ทีนี้ก็เลยแบบโหผัดกันร้องเยอะมากครับหลายเพลงหลายเพลงแล้วก็แบบว่า ชอบศิลปินคนนู้นคนนี้ไหมแต่หัวก็อย่างนี้นะ <laughs> ยังคงเอียงอยู่อย่างนี้ จนแบบว่า นานอะนานมากเลยอ่ะเพราะผมก็ไม่กล้าหันว่ากลัวเดี๋ยวว่าเขาว่าอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งคุณบอย นี่ไอ้สองคนนั้นน่ะยังชอบกันอยู่อีกเหรอ คือแบบว่า พี่โออ่ะเขานั่งเฉยๆใช่ไหมในบทแต่ฟุกไปซบเขาอย่างเงี้ยไอ้คนที่อายอ่ะคือฟุก เขา ก็แซวอย่างเงี้ย ก็แบบ คือฟุกก็มารู้ตอนหลังว่านึกว่าเขาเพิ่งแบบคัดอะไรอย่างเงี้ยเปล่าครับเขาถ่ายแล้วผ่านแล้วเขาไปดูเทปแล้ว <laughs> ก็คือทุกคนในกองถ่ายไปดูเทปหมดแล้วแล้วคือหันไปอ่ะไฟพับแล้วไงเก็บกล้องเก็บกล้องแล้ว <laughs> เป็นแบบอายมาก แล้วก็เขาก็ว่าเขาคนเดียวเลยครับ ว่าแบบ อินไหมวะเนี่ยอินไหม เปล่าเลยจริงๆก็ไม่กล้าหัน
แต่คือแต่งเพลงเสร็จมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
อะไรนะฮะ
แต่งเพลงเสร็จไปยัง
ครับ
เหมือนว่าจะแต่งเพลง
แล้วก็ยังมี มีเพลงที่พี่โอเขาแต่งไว้ครับแต่งช่วงที่ถ่ายด้วยกันเนี่ยเป็นเพลงเร็วๆคู่กันแต่ฟุกก็ รออยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่โอกลับมา